สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยอาจารย์หุยหรือช่อง Hui Mayflower Tarot and Destiny นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปดวงในช่วงเดือนกรกฎาคม 2567 นี้ของชาวราศีกรกฎนะคะหรือว่าชาวลัคนากรกฎเนี่ยก็สามารถมาฟังได้เช่นกันนะคะก่อนอื่นขอสุขสันต์วันเกิดชาวกรกฎก่อนเลยนะคะมีความสุขสำเร็จสมใจอยากทุกสิ่งทุกอย่างนะคะสุขภาพแข็งแรงด้วยนะ โอเคมาเลยค่ะชาวกรกฎนะคะในช่วงเดือนกรกฎาคมเดือนเกิดของคุณไพ่ประจำตัวใบแรกไพ่6ดาบนะคะชาวกรกฎเดือนนี้คุณจะมีการเดินทางโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะบางคนก็อาจจะอยู่ไม่ค่อยเป็นที่นะคะมีการย้ายข้าวย้ายของย้ายบ้านนะคะย้ายไปไหนก็ไม่รู้เนาะหรือว่ามีเรื่องของการเดินทางไปพักผ่อนไปนู่นมานี่เนี่ยก็ค่อนข้างเยอะนะคะนะไม่ได้ไปคนเดียวด้วยน่าจะไปกับครอบครัวไปกับคนรักนะคะไปกันเป็นหมู่คณะเนี่ยนะคะ ระวังอาการเจ็บป่วยจากเรื่องของการเดินทางภูมิแพ้ผื่นคันอะไรต่างๆจะมากำเริบในระยะนี้นะคะรวมไปจนกระทั่งถึงอาการแบบที่เกี่ยวข้องกับ ระบบทางเดินหายใจนะคะปอดหลอดลมพวกนี้ด้วย ต่อมานะคะไพ่การเงินนะคะคุณได้ไพ่ The Magician นะคะชาวกรกฎนะคะคุณจะได้โชคลาภขออภัยค่ะคุณจะได้ช่องทางในเรื่องของการทำงานเรื่องของการหาเงินใหม่ๆเข้ามานะคะบางคนจะมีเรื่องของโอกาสการลงทุนนะโอกาสของการสร้างสิ่งใหม่ผลิตภัณฑ์ใหม่นะคะหรือว่าจ็อบที่2จ็อบนอกเนี่ยนะคะที่จะทำให้คุณมีรายได้เสริมรายได้เพิ่มนะคะ แต่อันนี้เตือนนิดนึงนะคะ Magician ขึ้นมาแบบนี้เนี่ยคือถ้าหากว่ามีใครมาชวนไปทำอะไรก็ตามทีคุณอย่าเพิ่งแห่ตามไหลเข้าไปนะเพราะมันมีโอกาสว่าคุณอาจจะไปโดนแบบพวก นางนกต่อของมิตรอะไรอย่างเงี้ยนะคะมาชวนมาหลอกให้ลงทุนได้นะคะก็ศึกษาดีๆก่อนนะคะ ต่อมาไพ่ในภพสหัชชะนะคะคุณได้ไพ่5เหรียญนะคะระวังไว้หน่อยเพื่อนฝูงคนรอบข้างจะทำให้คุณเสียเงินนะคะไปเที่ยวไปช้อปปิ้งไปซื้อนู่นซื้อนี่ทำนู่นทำนี่ด้วยกันเอาเสียเงินซะอย่างนั้นเนี่ยนะคะหรือบางคนอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองอะช่วงนี้ทำอะไรแล้วอะก็เหมือนตัวคนเดียวอะเราไม่มีคน back up ไม่มีเพื่อนฝูงไม่มีใคร support เลยนะคะก็จะรู้สึกเหงาๆแล้วก็รู้สึกเหมือนตัวเองแบบทำไมกูไม่มีเพื่อนเลยวะทำไมแบบว่านี่อะไรเนี่ยเพื่อนกูหายไปไหนหมดอะไรอย่างนี้นะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพพันธุนะคะคุณไพ่ได้ไพ่9ดาบนะดูเหมือนว่าครอบครัวหรือว่ากระทั่งบ้านช่องที่หลับที่นอนรถลาของคุณมัน คุณรู้สึกเหมือนมันไม่ใช่ที่ของคุณยังไงบอกไม่ถูกอะนะคะนอนอยู่บ้านก็นอนไม่หลับนะคะหรือบางทีอยู่ในบ้านของตัวเองก็เหมือนไม่ใช่บ้านของตัวเองยังไงก็ไม่รู้นะคะรู้สึกอึดอัดร้อนรนอยู่ตลอดเวลานะบางคนก็อาจจะมีเรื่องกลุ้มใจเกี่ยวกับสมาชิกภายในบ้านนะคะมีคนในบ้านป่วยนะคะป่วยแบบป่วยหนักอะนะคะแล้วก็หรือว่าอีกอย่างนึงก็คือ มีปัญหาอะไรของคนในบ้านนะมาทำให้คุณพลอยเครียดไปด้วยนะคะ สุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัวในเดือนนี้เป็นเดือนที่ต้องระวังเป็นพิเศษด้วยนะไพ่เก้าดาบขึ้นมาแบบนี้นะคะอาจจะได้เข้าโรงพยาบาลกันมั่งแหละนะคะ ใครที่กำลังจะซื้อบ้านซื้อรถนะคะเดือนนี้เนี่ยไม่แนะนำสักเท่าไหร่นะเก้าดาบได้มาถ้าคุณได้มาได้อะไรมาใหญ่ๆนะบ้านคอนโดที่ดินอะไรหรือรถลาเนี่ยถ้าคุณได้มาในเดือนกรกฎาคมเนี่ยคุณได้มาแล้วคุณจะเครียดนะคะหรืออาจจะได้มาแล้วกลายมาเป็นทุกขลาภนะคะ ต่อมาไพ่ในภพปุตตะนะคะคุณได้ไพ่ Hermit นะคะลูกหลานบริวารช่วงนี้เงียบๆแฮะ เงียบๆนะหรือบางทีทำตัวเหงาๆชอบกลน่ะ ถ้าเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวแล้วน้องก็จะหงอยๆนะคะไม่ค่อยมีชีวิตชีวาสักเท่าไหร่นักนะคะแต่อาจจะมีแบบเด็กบางบ้านมาบอกคุณว่าอยากจะขอบวชแบบนี้ได้เหมือนกันนะคะถ้าอยู่กำลังอยู่ในช่วงเวลาของการเตรียมตัวสอบนะคะน้องๆต่างๆก็โอ้โหอ่านหนังสือแบบขมักเขม้นมากนะแทบไม่มีเวลาได้คุยกับพ่อกับแม่เลยทีเดียวนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพอรินะคะไพ่8ไม้เท้านะคะการเดินทางเป็นไพ่เดินทางอีกแล้วนะคะคุณเดินทางบ่อยก็จริงแต่ว่าการเดินทางแต่ละครั้งของคุณนะมักจะสร้างปัญหาหรือว่ามีอะไรที่มันไม่ราบรื่นอยู่เสมอเลยนะคะจากปกติที่ก็จองตั๋วเดินทางเก็บของแล้วก็ไปแต่ปรากฏว่าก่อนไปเนี่ยก็สร้างปัญหาละจุกจิกเลื่อนไฟล์เลื่อนนั่นเลื่อนนี่นะคะหรือบางทีไปแล้วก็ต้องไปแก้ปัญหาให้ชาวบ้านเนี่ยแบบนี้อยู่แทบตลอดทั้งเดือนนะคะแล้วก็มักจะมีปัญหาอะไรต่างๆเนี่ยเข้ามาแบบอุตลุดนะฉับพลันจนบางทีคุณไม่รู้จะจัดตารางเวลาหรือว่าไม่รู้จะตั้งรับแล้วก็จะให้ priority กับอะไรก่อนนะเดือนนี้สภาวะมันจะวุ่นๆแบบนี้แหละนะคะ ต่อมาในเรื่องของความรักนะคะไพ่6ถ้วยนะคะภพปัตตนิแบบนี้สำหรับคนโสด มีโอกาสเกิดรักต่างวัยเกิดขึ้นได้นะคะรักต่างวัยวัยกับเขาของเราเนี่ยต่างกันเยอะหรืออีกอย่างหนึ่งคุณมีแฟนมีคนคุยคนเก่านะคะติดต่อกลับมานะมันเหมือนเป็นคนเก่าๆเนี่ยวนเวียนไปมาหรืออีกอย่างหนึ่งถ้าเป็นไม่เคยคุยเลยอะไรเลยก็อาจจะเป็นเพื่อนนะคะหรือว่าเป็นคนที่คุณรู้จักแต่เล็กแต่น้อยนะเป็นเพื่อนสมัยเรียนไหมอะไรไหมเนี่ยนะคะเข้ามาแบบนะทำท่ากันไม่กระเหลี่ยจะสนใจเรานะคะ ต่อมาสำหรับคนที่มีแฟนแล้วหรือแต่งงานกันแล้วนะคะใครมีลูกก็จะส่วนใหญ่ก็จะวุ่นวายอยู่กับลูกกับบริวารสัตว์เลี้ยงเรื่องภายในบ้านนะคะแต่ถ้ายังไม่มีลูกเนี่ยบรรยากาศความรักโดยรวมจัดว่าดีนะ คุณอาจจะได้ไปเตรียมตัวเดินทางไป ฮันนีมูนอีกครั้งไปในที่เก่าๆที่คุณเคยไปด้วยกันมาแล้วมีความสุขมากๆเนี่ยนะคะก็บรรยากาศก็จะแฮปปี้ประมาณนี้ สำหรับคนที่มีคนคุยนะคะอาจารย์มองว่าบรรยากาศก็โอเคเหมือนกันนะบรรยากาศโอเคแถมบางคนนะคะอาจจะมีคนเก่าๆเนาะแฟนเก่าคนคุยเก่าเนี่ยติดต่อกลับมาเพิ่มได้อีกด้วยนะ นะแต่อาจารย์มองว่าคุณไม่ได้ปฏิเสธเขานะคุณอาจจะมีการกลับไปคุยแอบคุยหรือว่าแอบให้โอกาสอีกครั้งไหมอะไรอย่างนี้ด้วยนะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพมรณะนะคะคุณได้ไพ่ควีนเหรียญนะคะ Queen of Pentacles นะคะชาวกรกฎนะนอกจากโรคประจำตัวกับ พวกโรคภูมิแพ้โรคทางเดินหายใจแล้วอ่ะเดือนนี้ที่ต้องระวังอย่างหนึ่งก็คือระวังอาการริดสีดวงนะคะอาการธาตุหนักถ่ายไม่ค่อยออกท้องผูกนะคะดื่มน้ำสะอาดให้เยอะๆแล้วก็ขยับตัวเดินให้เยอะๆหน่อยนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพสุภานะคะคุณได้ไพ่10ไม้เท้าช่วงนี้ ดูเหมือนว่าสุขภาพร่างกายผู้ใหญ่ในบ้านไม่ค่อยดีเลยนะคะทั้งคนบางคนก็จะป่วยเลยบางคนก็จะรู้สึกเหนื่อยมากนะคะหายใจไม่ค่อยทันสักเท่าไหร่นะคะแล้วก็ช่วงนี้เจ้านายคุณนะคะคุณไปแล้วคุณอาจจะไม่ค่อยได้เจอหรือไม่ค่อยได้คุยเขาถ้าหากว่าจะขอปรึกษาอะไรใดๆเนี่ยอาจจะต้องนัดล่วงหน้านะช่วงนี้เขางานเยอะนะคะงานเยอะแบบต่อให้แบบนั่งอยู่ในคอกหรือว่านั่งอยู่ในห้องเขาอ่ะเขาก็ไม่ค่อยมีเวลาให้คนอื่นสักเท่าไหร่นะคะ ต่อมานะสำหรับไพ่ในเรื่องของการงานโดยตรงนะคะอัศวินไม้เท้าการงานทำให้คุณอยู่ไม่เป็นที่เดินทางบ่อยหรือว่าเจอสื่อสารกับคนมากหน้าหลายตาเยอะแยะไปหมดเลยนะคะคุณมีไฟในการทำงานดีนะแต่ว่าบางทีต้องเตือนนิดนึงว่าคุณอาจจะแบบเป็นคนที่แบบเริ่มแล้วจบไม่ค่อยลงสักเท่าไหร่อะนะคะเหมือนแบบเปิดโปรเจกต์ใหม่เปิดดีลลูกค้าใหม่เยอะแยะไปหมดเลยแต่ว่ายังไม่ได้จบใครลงสักคนนึงเนี่ยนะคะคุณเป็นมักจะเป็นม้าตีนต้นอยู่เสมอนะในช่วงเดือนกรกฎานี้นะคะพยายามจบให้มันเป็นเรื่องๆทำงานให้มันเสร็จเป็นอย่างๆไปนะคะ ต่อมาไพ่ในเรื่องของภพลาภะนะคะคุณได้ไพ่เดอะมูนนะคะชาวราศีกรกฎเดือนนี้คุณฝันแม่นนะ ความฝันจะนำโชคนะคะเซนส์คุณจะแรงนะคะหรือบางทีต่อให้คุณไม่ได้ฝันแต่คุณแบบสลึมสลือเบลอๆหรือบางทีแบบรู้สึกว่าเลขนี้มันจะมาเว้ยมันสวยผิดปกติในสายตาเราเงี้ยซื้อเลยไม่ต้องบอกใคร The Moon เวลาคุณมีโชคคุณไม่ต้องบอกใครนะซื้อเลยคุณจะมีโอกาสนะได้อย่างน้อยก็ต้องได้ค่าขนมกันบ้างแล้ววะนะคะแล้วก็เดือนนี้นะคะอาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะหรืออาจจะมีบรรพบุรุษอะนะมาให้โชคเราในความฝันได้ก็รอดูนะคะเอาไม่รู้สินะ ตีความตัวเลขกันเอาเองก็แล้วกันอาจารย์ก็ไม่ค่อยได้ตีสักเท่าไหร่หรอกตีก็ไม่ค่อยถูกเนาะ ต่อมาไพ่ใบสุดท้ายนะคะไพ่ในภพวินาศนะคะคุณได้ไพ่3ดาบชาวราศีกรกฎทำใจไว้หน่อยเดือนกรกฎาเนี่ยเดือนเกิดก็จริงแต่รู้สึกว่าจะโดนแหกบ่อยๆนะคะโดนด่าง่ายๆอ่ะโดนด่าแบบบางทีไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยอ่ะนะคะนั่งอยู่เฉยๆแบบลืมไปแล้วด้วยซ้ำไปว่าที่ทำอ่ะมันทำไปว่าดีร้ายหรือไปทำไปเมื่อไหร่นะคะอยู่ๆก็โดนขุดขึ้นมาด่าอยู่ๆก็โดนขึงอ่ะนะคะให้คนอื่นเขาแบบต้องมานั่งฟังคุณ <laughs> ต้องมานั่งฟังที่คุณแบบข้อบกพร่องของคุณอะไรอย่างนี้นะคะมีเรื่องทะเลาะแบบปุ๊บปั๊บฉับพลันหรือว่าเลิกคบกับใครบางคนแบบฉับพลันได้นะคะ ทีนี้มาถึงใบสุดท้ายนอกวงกันอีกสักใบหนึ่งอันนี้จะเป็นสิ่งที่ชาวราศีกรกฎต้องระวังเป็นพิเศษในช่วงเดือนเกิดนี้นะคะ Baron of Vessel นะคะ Drunkenness นะคะ Carousing นะคะ Moderation นะคะ ชาวกรกฎถ้าคุณเป็นสายดื่มนะคะ ระวังการดื่มที่มากเกินไปนะคะ ความมึนเมาอะไรสักอย่างนะคะ รวมไปจนกระทั่งถึง ต่อให้คุณไม่ดื่มนะคะ ก็ให้ระวังเรื่องของอาการบ้านหมุน วิงเวียนนะคะ หรือว่าแพ้น้ำแพ้อาหารนะคะ ดื่มนิดดื่มหน่อยกินนิดกินหน่อยอยู่ๆก็รู้สึกเหมือนแบบคลื่นไส้วิงเวียนจะอาเจียนแบบนี้ได้นะคะ ประมาณนี้ชาวกรกฎในช่วงเดือนเกิดของคุณนะคะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์ ID มาได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Channel อาจารย์ด้วยนะ เน้นคอมเมนต์กันมานิดนึงว่าแม่นไม่แม่นอะไรยังไงจะขอบคุณมาก ไปละค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย